พระแม่ แห่งแผ่นดินไทย ทรงสถิตในดวงใจ เคียงคู่องค์ภูมินทร์พระมิ่งขวัญ พระแม่ แห่งแผ่นดินไทย พลังแห่งความรั
บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะต่อด้วยเพลงสดุดีมหาราชาค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีเพราะนั้นในช่วงนี้นะคะแดดอาจจะร้อนสักนิดนึงนะถ้ามองมาจากข้างบนเนี่ยจะเห็นว่านักเรียนเริ่มคุยกันแล้ว
ก
นะเริ่มคุยกันแล้วนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา นะคะ สงบนิ่ง อ่าเดี๋ยวครูจะ สั่งนะคะว่านักเรียนทั้งหมด สำหรับพิธีนะคะในวันนี้นะคะก็ขอให้พวกเรานะคะตั้งอกตั้งใจ นะคะตั้งอกตั้งใจทำนะคะร้องเพลงเสียงดังกระหึ่มนะ
ถวายพระพรตามลำดับขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางกนกรัตน์คงไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนขานุวิทยา พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการครู พนักงานราชการ นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียนขานุวิทยา ได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ด้วยความสมัครสมานสามัคคี และมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อปวงพระสงฆ์นิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงตรากตรำพระวรกาย เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ โดยพระราชทานความช่วยเหลือแก่พระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ตลอดจนทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นที่ประจักษ์ประทับใจแก่ปวงพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดทั้งความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยตลอดมา ณ มหามงคลสมัย เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษานี้ เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขอพุทธานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล ตลอดจนพระบรมกฤษฎาภินิหาร แห่งพระสยามเทวาธิราช และพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลบันดาลให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญ แห่งปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์กาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระแม่ แห่งแผ่นดินไทย ทรงสถิตในดวงใจ เคียงคู่องค์ภูมินทร์พระปิ่นขวัญ พระแม่ แห่งแผ่นดินไทย พลังแห่งความรักที่มีให้ชาวไทยทุกคน ร่มเย็นคุณแม่แสนยิ่งใหญ่น้ำพระทัยไหลหลั่งดังชลที ฉลอมชุบชีวิตทุกแห่งทั่วไทย น้ำพระทัยไหลหลั่งดังชลที ฉลอมชุบชีวิตทุกแห่งทั่วไทย